5 พลังบวกเปลี่ยนชีวิตดึงดูดความรวย 1. พลังของความสุขเราเลือกได้ค่ะ ว่าจะมีทัศนคติอย่างไรกับสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตของเรา ความสุขไม่ใช่การเปลี่ยนแปลงโลกภายนอก แต่มันคือการเปลี่ยนโลกภายในใจของตัวคุณเอง ความสุขของเราสามารถหาได้จากจิตจากใจของตัวเราเอง คิดสิ่งดีๆ พูดสิ่งดีๆ แล้วก็ทำในสิ่งที่ดีๆ ใช้ชีวิตอยู่กับปัจจุบัน ไม่ต้องจมอยู่กับอดีตที่คุณเคยพลาด ปล่อยวางความทุกข์ทิ้งไปเมื่อใดก็ตามค่ะ ที่เราเลิกทำสิ่งที่ทำร้ายตัวของเราเอง แล้วก็หันกลับมาดูแลจิตใจของตัวเราเอง ให้ผ่องแผ้วแจ่มใส เมื่อนั้นความทุกข์จากอดีตและก็อนาคต จะไม่สามารถที่ทำร้ายคุณได้อีกต่อไป ทำตัวของเราให้มีความสุขสดใสไว้เสมอ ผู้คนรอบข้างก็จะสัมผัสได้ถึงความสุขความงดงามผ่านตัวของเรา และมันก็เป็นความสุขจากภายในที่จะอยู่กับเราไปตลอด 2. พลังของความรักความเมตตา ให้ความรักความเมตตาต่อผู้คนที่เราพบเจอ ให้รอยยิ้ม ให้ความจริงใจ ให้คำพูดที่ไพเราะ เมื่อมีใครทำให้เราโกรธหรือว่าเสียใจ เมื่อเราโกรธใจของเราจะร้อนก่อน มันทำร้ายตัวของเราเองก่อน สิ่งที่เราควรทำก็คือการให้อภัย เพราะการให้อภัยเป็นสิ่งที่ตัวของเราเองจะได้รับ ใจเราจะรู้สึกสบาย มีความสุข คนที่ได้รับผลก็คือตัวของเราเอง ใจของเราอยู่กับเราตลอดเวลา ฉะนั้นสิ่งที่ไม่ดีนะคะ ลบมันออกไปจากใจ เมื่อใจของเราสบาย มีความสุข จิตของเราก็จะมีพลัง ทำให้เกิดสิ่งดีๆ เข้ามาสู่ชีวิตของเรา 3. พลังของความดี ช่วยเหลือใครได้ก็ให้ช่วยเหลือเอื้อเฟื้อ แต่ก็อย่าทำให้ตัวของเราเองเดือดร้อน ถ้าเราได้แบ่งปันสิ่งที่ดีๆให้กับผู้อื่น แล้วเมื่อเราเห็นเขาค่ะมีความสุข ความสุขนั้นมันก็จะสะท้อนกลับมาเป็นความสุขให้กับเรา มันเป็นความภูมิใจในการเป็นผู้ให้ ได้ทำดี โดยที่ไม่ต้องหวังผลตอบแทน คิดดี ทำดี สิ่งดีๆ มันก็จะวิ่งเข้ามาหาเราเอง ได้ทำความดีแล้ว สิ่งที่เราจะได้รับเลยก็คือความสุขค่ะ 4. พลังของความกตัญญูรู้คุณ เห็นคุณค่าของทุกสิ่ง สำนึกรู้คุณต่อผู้คนแล้วก็สิ่งของ โดยพูดคำว่าขอบคุณบ่อยๆ ขอบคุณพ่อแม่ที่ให้กำเนิดแล้วก็เลี้ยงดูเรามา ขอบคุณร่างกายของฉันที่แข็งแรงสมบูรณ์ ขอบคุณเงินทุกบาทที่เข้ามาในชีวิตของฉัน ขอบคุณลูกค้าที่ซื้อของจากฉัน ขอบคุณธรรมชาติที่มอบสิ่งดีๆให้กับเราแล้วก็ผู้คนบนโลกใบนี้ สำนึกรู้คุณสิ่งต่างๆที่เรามีให้ได้ ยิ่งพูดขอบคุณบ่อยๆ ชีวิตของเราก็จะยิ่งดีขึ้นค่ะ 5. พลังของความกระตือรือร้น ให้มีความมั่นใจในตัวของเราเอง กล้าคิด กล้าพูด กล้าทำ พูดจาฉะฉาน ชัดถ้อยชัดคำ ทำอะไรให้กระฉับกระเฉง มีพลังชีวิตที่เต็มเปี่ยม ขยันขันแข็ง ทำงานเสร็จอย่างรวดเร็ว แล้วก็มีคุณภาพดี ให้บริการแก่ผู้อื่นด้วยความฉับไว ด้วยความเต็มใจ ถ้าคุณทำได้ทั้ง 5 ข้อนี้ จะเป็นพลังดึงดูดสิ่งดีๆ ให้หลั่งไหลเข้ามาสู่ชีวิตของคุณ ทำสิ่งใดก็สำเร็จราบรื่น โชคลาภเงินทองจะหลั่งไหลเข้ามาหาคุณอย่างน่าอัศจรรย์ใจ ขอให้ทุกคนได้ในสิ่งที่คุณคิดและก็ปรารถนานะคะ